สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ ที่ชื่นชอบการชมซีรีส์จีนอยู่เป็นเพื่อนกันค่ะสำหรับใน episode นี้นะคะ มีข่าวข่าวความเคลื่อนไหวของจ้าวลู่ซือแล้วก็คุณเผิงกวนอิงนะคะ ในซีรีส์เรื่องใหม่ค่ะ ก็แปลเป็นไทยจากภาษาจีนมาเนาะว่าชื่อเรื่องคู่รักนะคะ เรื่องนี้ก็โอ้โหรอความรอชมความหวานนะคะ แล้วก็ไม่รู้ว่าจะมีการเปลี่ยนบทละครหรือเปล่า เพราะว่าจริงๆแล้วในนิยายต้นฉบับเนี่ยบทของคุณเผิงกวนอิงนะคะจะต้องเป็นอะไรที่ร็อกได้ด้วยนะคะ ร้องเพลงเก่งร็อกได้เต้นเก่งเต้นเป็นไฟแลบอะไรแบบนี้ <laughs> รอดูรอดูแบบเออ character แบบนั้นของคุณเผิงกวนอิงนะคะน่าแบบน่าสนใจมากๆเลยละค่ะสำหรับนะคะประเด็นข่าวก็มีหลายอย่างนะคะ ตอนนี้ก็กำลังถ่ายทำกันอยู่อย่างแบบเอ่ออย่างแบบขมักเขม้นเลยนะคะ ก็คือเปิดกล้องถ่ายทำกันไปเรียบร้อยแล้ว แล้วเราก็จะได้เห็นภาพบ้างบางทีนะคะ ว่าเออเขากำลังถ่ายทำเรื่องนี้กันอยู่นะแต่งตัวอย่างไรบ้างนะคะ แล้วก็แน่นอนว่าตอนนี้นะคะ ประเด็นของน้องจ้าวลู่ซือก็ถูกพูดถึงเป็นอย่างมากบนแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียเพราะว่าก็มีซีรีส์ที่ on air อยู่นะคะ นี่ไงล่ะ มันถึงเป็นข้อดีของการที่ดาราที่พวกเราชื่นชอบนั้นมีผลงานออกมาสู่สายตาประชาชน โดยเฉพาะละครนะคะ เพราะว่าละครมันก็ยาวมีหลายตอนทำให้กระแสเนี่ยกลับมาแล้วก็แบบมีคนพูดถึงอยู่ทุกวันทุกวันเลยนะคะ ตอนนี้น้องจ้าวลู่ซือของพวกเราก็ความนิยมนะคะขึ้นมาเนี่ยอยู่ระหว่างแบบ top ทรีตลอดนะคะ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม วนๆ อยู่ในระดับนั้นเลยนะคะ ขึ้นมาสู่แบบจุดสูงสุดอีกแล้วนะคะ ในช่วงนี้ค่ะ แล้วก็สิ่งที่ตามมาก็คือน้องเขาก็มีกลุ่มแบบ anti เนาะกลุ่ม hater ตามมาส่วนตัวอยู่แล้วนะคะ จุดนี้ก็ไม่เป็น <laughs> ไม่ไม่เป็นไรเราชินกันแล้วนะคะ จุดที่น้องโดนตอนนี้ก็คือว่ามันมีภาพที่ถูกโพสต์ขึ้นมาจากกองถ่ายทำละครน่ะนะคะ แล้วน้องจ้าวลู่ซือก็ใส่แบบ outfit คือใส่เสื้อผ้าที่เป็นกางเกง เออ เป็นกางเกงเหมือนสีขาวๆนวลๆ แล้วก็เป็นเสื้อที่เหมือนกับแบบผู้หญิงทำงานอะไรแบบนี้นะคะ ผมสั้นกระทัดหน้าตาน่ารักมากเลยค่ะ แต่ว่านะคะตัวน้องเขาบางเฉียบเลยค่ะเพื่อนๆ คือช่วงที่ใส่กางเกงนะคะ บางเฉียบมากๆมากๆเลยค่ะ ก็เลยพอแบบเหมือนกับยืนคู่ๆนะคะ กับทางด้านของคุณเผิงกวนอิงแล้วเนี่ย คือคุณเผิงกวนอิงจะกลายเป็นผู้ชายที่ตัวใหญ่มากไปโดยทันทีนะคะ คือปกติแล้วคุณเผิงกวนอิงจะเป็นผู้ชายที่สูงเนาะเด่นเนาะ สูงแล้วก็ผิวจะออกสีแทนๆนิดๆนะคะ ก็เป็นผู้ชายแบบแมนๆมากๆเลยค่ะ ดังนั้นแล้วนะคะ ก็ทำให้ชาวเน็ตนั้นถกเถียงกันใหญ่เลย อุ้ย อะไรกันจะผอมอะไรขนาดนี้นะคะ คือไม่มีใครไป ไปว่าหรือไปพูดถึงอะไรคุณเผิงกวนอิงในแง่แบบลบเลยนะ ทุกคนนี้ <laughs> พร้อมใจกันนะคะฉ่ำค่ะ เล็งมาที่น้องเจ้าลู่ซือของพวกเราเท่านั้น <laughs> คนเดียวเลยนะคะ ก็มาประมาณว่าอุ๊ยตายแล้วนี่แต่งไอ้นี่แต่งตัวคือแบบผอมมากๆเลย แล้วก็ในในเรื่องนะคะ น้ำหนักเนี่ยเหมือนจะลดลงไปอีกแล้วใช่ไหมอะไรอย่างนี้ก็มีการคาดเดากันขึ้นมานะคะ คือตามปกติเรื่องที่ on air อยู่ในตอนนี้เรื่องราวหญิงสาวอัญมณีก็ดูว่าน้องเขาผอมแล้วใช่ไหมพอมาเห็นภาพจากกองถ่ายนะคะ เรื่องคู่รักเนี่ยค่ะ ก็ยิ่งไปกันใหญ่เลยนะคะ น้องเขาเหมือนแบบผอมลงเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ ซึ่งก็ทำให้ชาวเน็ตจีนที่คอยเล่นเรื่องนี้ของน้องเจ้าลู่ซืออยู่แล้วก็เอามาพูดกันประมาณว่าตายแล้วขาดขาดแบบออร่าของความมีพลังในอดีตของความเป็นเจ้าลู่ซือไปสิ้นเชิงนะคะ <laughs> ขนาดนั้นกันเลยทีเดียวนะคะสำหรับเรื่องนี้นะคะก็เรียกได้ว่าอืมข่าวบนอินเทอร์เน็ตเนี่ยก็เต็มไปด้วยถ้าเป็นเรื่องของน้องเจ้าลู่ซือก็จะเป็นเรื่องผอมลงอีกแล้วผอมลงอีกแล้ว แล้วก็ทำให้เวลาอยู่ในเฟรมเดียวกันกับคุณเผิงกวนอิงนั้นนะคะ กลายเป็นเหมือนกับว่าเหมือนเหมือนเสากระโดงเรือยาวๆใหญ่ๆนะคะกับทางด้านของของมดตัวเล็กๆอะไรแบบนี้ค่ะก็เกิดการอภิปรายขึ้นในหมู่ชาวเน็ตอีกแล้วนะคะซึ่งสำหรับเรื่องนี้เราเห็นแบบคือสำหรับหวานแล้วหวานก็ได้เห็นทั้งตัวที่เป็นวิดีโอด้วยนะน้องเขาสวยมากเลยนะคะหวานว่าแต่งเสื้อผ้าชุดทำงานเออชุดทำงานแล้วก็ผมสั้นแต่ว่ามีการเซ็ตแล้วเป็นเป็นแนวแบบเออให้มีขึ้นๆเป็นแบบเกาหลีเกาหลีนิดๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือสวยมากเลยนะคะส่วนน้ำหนักของน้องเนี่ยเท่าที่รู้ก็คือยังมีคนพูดกันว่าประมาณแบบไม่เกินแน่นอนคือแปดสิบปอนด์นะคะแปดสิบปอนด์ก็น่าจะอยู่ในช่วงที่แบบไม่น่าจะเกินแบบสี่สิบกิโลกรัมอะไรประมาณนี้หรือเปล่าเอ่ยนะคะแต่ว่าด้วยทรงผมด้วยแล้วก็ด้วยหน้าตาที่เล็กๆของน้องเขาด้วยนะคะก็เลยกลายเป็นว่าตอนนี้เอ่อดูดูตัวเล็กสูงเหมือนกับไม้บรรทัดเออเขาใช้คำนี้ไม้บรรทัดนั่นเองนะคะแต่สิ่งที่พวกเรายังไม่รู้นะคะแล้วก็ไอ้พวกเฮเตอร์ต่างๆก็ยังไม่รู้ก็คือว่าในบทของละครนั้นน่ะเขาเขียนเน้นไปทางไหนนะคะคือในเรื่องนี้นิยายต้นฉบับเนาะหลังจากที่พวกเขาแบบจบการศึกษากันน่ะเคยรู้จักกันในในมหาวิทยาลัยนะคะเคยเจอกันเคยแบบพูดคุยกันแต่ก็ไม่ได้สนิทกันเท่าไหร่หลังจากนั้นนะคะพอพวกเขาแยกย้ายกันไปแล้วโตขึ้นมาเนี่ยทางด้านของตัวละครนะคะที่พระเอกอะค่ะจะกลายเป็นแบบ ซี อี โอ เป็นแบบคนใหญ่คนโตอะไรแบบนี้นะคะ <laughs> แล้วนางเอกของเรานะคะก็ทำงานอะไรแบบนี้ค่ะมีอารมณ์ของความติดติสนะคะเพราะฉะนั้นแล้วก็คือถ้าเขียนไปในแนวของ ซี อี โอ ที่มีมาดขรึมๆนะคะก็ต้องมีความตัวโตๆกับแบบเออสาวติสซึ่งมันก็จะต้องผอมๆแล้วก็มีความแบบเนี้ยคือเป็นสาวคล่องแคล่วนะคะก็ให้หน้าตาที่อ่อนหวานด้วยผมสั้นที่เซ็ตเหมือนกับเหมือนกับแนวเกาหลีอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งมันก็ตรงอยู่นะถ้าเกิดว่าทำบทละครให้มันไปทางแนวนั้นนะคะก็จะกลายเป็นว่าเออบทของน้องเจ้าลู่ซือเนี่ยจะต้องเป็นผู้หญิงที่แบบติดๆที่หน้าทนุถนอมนะคะ ซึ่งคุณเผิงกวนอินก็จะต้องเป็นแบบเหล่าแบบ ซี อี โอ นะคะ ประธานบริษัทที่แบบต้องคอยคอยมาเหล่คอยมาดูแลนางเอกของพวกเราอะไรประมาณนี้นะคะ ซึ่งเรื่องนี้นะคะหวานว่าถ้า on air เนาะออกมาเมื่อไหร่หวานว่าเรื่องนี้เป็นกระแสแน่ๆเลยค่ะ เพราะว่านวนิยายต้นฉบับก็น่ารักมากๆเลยนะคะ สนุกมากเรื่องนี้มันเป็นแนวที่เต็มไปด้วย การผสมแบบคือยังไงดีแรงผลักดันนะคะ แรงบันดาลใจนะคะบวกกับความรักนะคะ ทีนี้คนเราพอมีความฝัน มีแรงบันดาลใจ แล้วก็มีคนที่เรารักคอยผลักดันเนี่ยค่ะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็แบบเออสู้ก็สู้วะอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ทำให้ทั้งคู่ประสบความสำเร็จในในเรื่องงานทั้งคู่เลยนะคะ แต่ว่าสำหรับงานอดิเรกแล้วเนี่ยบางทีสิ่งที่เราชอบในตอนที่เราเป็นเด็ก มันก็ไม่ใช่สิ่งที่เรานั้นทำงานในอนาคตมันไม่ใช่สิ่งมันคือมันจะบอกเราว่ายังไงดีอะสิ่งที่เป็นในตอนเด็กนะคะ มันอาจจะไม่ใช่สิ่งที่เราต้องเอามาทำในตอนโตอะไรประมาณนี้ แต่ว่าแน่นอนว่าเรื่องนี้เต็มไปด้วยแรงบันดาลใจเลยล่ะค่ะ แล้วก็ความแข็งแกร่งของกำลังใจ แล้วก็ความไม่ยอมแพ้นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างได้มายาก แต่ว่ามันต้องสู้นั่นเองค่ะเรื่องนี้นะคะ ดารานักแสดงจะต้องมีเคมีเยอะๆอ่ะ เคมีด้วยกันเยอะๆเลยนะคะ แล้วพวกเราจะฟินมากๆเลยค่ะ ก็ไม่น่าเป็นห่วงเนาะ เพราะว่าอย่างน้องเจ้าลู่ซือของพวกเรานี่ก็ <laughs> ฟินได้ทุกคนเลยนะคะ พระเอกทุกคนที่ร่วมงานเนี่ยในแต่ละซีรีส์คือ คือเหนือชั้นมากเลยค่ะ เคมีสาธารณะมากสำหรับน้องเจ้าลู่ซือนะคะ ส่วนสำหรับคุณเผิงกวนอิงนั้นก็ไม่เคยทำให้พวกเราแบบผิดหวังเลยนะคะ ก็ยังคงเป็นพระเอกสายเท่อยู่ ไม่ว่าจะเป็นแบบพระเอกสายแบบเออโหดๆนิดๆหรือว่าจะเป็นพระเอกแนวคุณหมอก็เคยเป็นมาแล้ว <laughs> หน้าตาเฮียเขาไม่ค่อยให้กับการเป็นเป็นคุณหมอเท่าไหร่แต่ก็พิสูจน์มาแล้วนะคะ ว่าเป็นคุณหมอได้จริงๆ แล้วก็เป็นคุณหมอที่หล่อแล้วก็เป็นคุณหมอที่ดีมากอีกด้วยนะคะ ถ้าเพื่อนๆยังไม่ได้ดูกันก็ไปดูได้เรื่องที่แสดงคู่กับคุณหวังชูหรันนะคะ แต่ว่าเรื่องนั้นพอบทละครช่วงท้ายๆอ่ะไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ คนเขียนบทละครพาเราแบบเขาเรียกเลยดีอ่ะพายเรือพายเรืออยู่ในคลองแสนแสบอ่ะมีทั้งกลิ่นมีทั้งน้ำเน่ามีโน่นนี้ไปหมดเลยนะคะงงงงมากค่ะเอออ่ะไม่เป็นไรนะคะแต่ว่าถือได้ว่าดารานักแสดงเขาก็ทำเต็มที่แล้วนะคะเรื่องนั้นก็ถือว่ามีกระแสมากๆอีกเช่นเดียวกันพวกเราก็ลุ้นไปกับชีวิตของคุณหมอทั้งคู่สุดๆเลยนะคะมาเรื่องนี้กันบ้างนะคะมาดูลักษณะของตัวละครที่คุณเผิงกวนอิงคือน่าสนใจคือว่าทางบทละครนั้นจะตัดออกไหมเอ่ยในช่วงที่พระเอกของพวกเราเรียนมหาวิทยาลัยนะคะเขาเป็นแบบเหมือนล็อกเกอร์เหมือนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบต้องมีเต้นด้วยนะคะต้องขึ้นไปแสดงบนเวทีอันนั้นจะเป็นฉากที่นางเอกของเราได้เห็นความสามารถของเฮ้ยผู้ชายคนนี้เราเจอที่ที่หลังคานี่หว่า ที่หลังคาตึกเมื่อกี้นี่หว่าอะไรประมาณนี้นะคะอ่าละค่ะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆเลยนะคะจริงๆเรื่องนี้หวานก็เริ่มเล่าไว้แล้วล่ะแต่ว่ายังไม่ได้ต่อเพราะว่าอยากจะให้จบสองเรื่องก่อนนะคะสองเรื่องนั้นก็คือเรื่องความงามแห่งชาติที่คุณหลี่เซียนกับคุณหยางจือแสดงอ่ะนะคะคืออยากจะให้นิยายเรื่องนี้เล่าจบเร็วๆก่อนแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือที่จะให้จบมาไปไม่นานนักหลังจากที่คือไปคู่กันกับเรื่องความงามแห่งชาติก็คือเรื่องไอ้เจียงเถาหัวนะคะซึ่งผู้แสดงก็คือคุณหลิวเฉียวอี้กับคุณเมิ่งจืออี้นั่นเองค่ะเรื่องนี้ก็โอ้โหบอกเลยนะคะพระเอกเราโคตร dark เลยนะคะแต่ว่าก็เป็นพระเอกนะเพื่อนๆ หัวเราะก่อนหัวเราะก่อนแล้วหลังจากสองเรื่องนี้จบแล้วนะคะก็จะรีบมานะคะทำให้เอ่อเล่าเรื่องของเนี่ยให้จบนะคะเล่าเรื่องคู่รักของจ้าวลู่ซือกับที่แสดงกับคุณเผิงกวนอิงนะคะให้จบนะคะพร้อมๆกับเรื่องที่คุณดิลาบาแสดงคู่กับคุณเฉินชิงฉีนะคะนั่นก็คือ Love on the Turquoise Land นะคะเรื่องนั้นไม่ยาวเท่าไหร่เดี๋ยวให้จบพร้อมๆกันได้นะคะเอาละค่ะนี่ก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้นะคะท่านใดที่แบบเป็นสมาชิกนะคะแล้วก็ฟังนิยายอยู่ในช่อง WANSUGAR Love Chinese Novel and Series นะคะก็ ขอขอบพระคุณทุกท่านมากๆเลยนะคะก็ช่องหวานชูก้าจะสมาชิกคือเดือนละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะก็จะเป็นเหมือนกับนวนิยายที่แปลแล้วก็มาเล่านะเพื่อนๆมันยังไม่มีแบบเป็นภาษาไทยนะคะเพราะฉะนั้นอาจจะไม่ได้ลงทุกวันนะคะก็ขอให้เพื่อนๆเข้าใจด้วยเนาะมันต้องมีการแปลมันต้องมีการเรียบเรียงนะคะกว่าที่จะแบบเอามาพูดให้มาเล่าให้เพื่อนๆแบบเข้าใจได้ เพราะปกติแล้วก็จะคุ้นเคยกับการอ่านนิยายกันมากกว่าใช่ไหมคะแต่ว่าบางเรื่องเนื่องจากว่ามันไม่มีภาษาไทยจริงๆแล้วแบบเออเห็นว่ามันสนุกไงหวานเห็นว่ามันสนุกก็เลยอยากจะเอามาเล่าให้เพื่อนๆได้ฟังไปล่วงหน้าก่อนนะคะส่วนในอนาคตนั้นถ้าเกิดว่ามีแบบเออสำนักพิมพ์ไหนหรืออะไรเงี้ยเขาเอามาแปลเป็นภาษาดีๆอะไรแบบนี้นะคะเพื่อนๆค่อยไปอุดหนุนเขาอีกครั้งหนึ่งก็ได้ถ้าชอบภาษาวรรณกรรมแบบสวยๆอะไรแบบนี้นะคะเอาละค่ะขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงนะหวานลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ